ฮิปโป สัตว์ใหญ่ยักษ์น้ำหนัก 3,000 กิโล ที่คนส่วนใหญ่มองว่าเชื่อง แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงแล้วพวกมันวิ่งเร็วกว่าที่คุณคิด และอาจเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในแอฟริกา ฮิปโปคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากช้างและแรด ตัวผู้หนักได้ถึง 3,200 กิโลกรัม นี่หนักเท่ากับรถยนต์คันหนึ่งเลย แต่ถึงจะตัวใหญ่ ฮิปโปสามารถวิ่งได้เร็วถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนฟันล่ะ ฟันเขี้ยวของมันยาวถึง 50 เซนติเมตร ฮิปโปใช้ฟันนี้ป้องกันตัวจากศัตรูด้วย รู้ไหมว่าฮิปโปมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานถึง 55 ล้านปี พวกมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุค Eocene ซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกำลังครองโลกหลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ ที่น่าสนใจก็คือ พวกมันมีบรรพบุรุษร่วมกับวาฬ ฮิปโปเป็นสัตว์บก แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่แช่น้ำเพื่อรักษาความเย็น แต่เดี๋ยวก่อน พวกมันยังมีญาติที่พันธุ์เล็กกว่าและน่ารักกว่า และนี่คือสายพันธุ์ฮิปโปแคระ Pygmy hippopotamus ขนาดตัวสูงแค่ประมาณ 80 เซนติเมตร และหนักเพียง100กว่าโลเท่านั้น พวกมันชอบอยู่ในป่าทึบ และมักจะอยู่ลำพัง ทั้งสองใกล้สูญพันธุ์ ไม่ว่าจะยักษ์ใหญ่หรือญาติแคระ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์พวกมัน